ดีครับ ผมลุงจ้อยอลเวง Fishing Thailand ครับ วันนี้ก็มาลงหมายบางแตนอย่างเดิมครับ กุ้งกำลังกินครับ ไปไหนไม่ได้ครับเพิ่งมาถึงครับ นี่ครับ เตรียมจะลงเบ็ดครับ เตรียมจะลงเบ็ดครับ เตรียมเบ็ดครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงจ้อยครับ ครับตัวแรกครับ แรกไม้แรกครับ ตัวแรกไม้แรกครับ แรกไม้แรกครับ แรกครับ แรกไม้แรกครับ เอาครับ โดนครับ โถแว้นเลย แว้นเลยครับ เลยโดนเลยครับ โอ้ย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  โอ้ย
ท่านอาจารย์โดนเหมือนกัน
โอ้ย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  ไม่ขึ้น โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 อย่าหลุดนะ
สองคันซ้อนเลยเว้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
ตอนทำไงกินสองคันคู่เลย
นี่ไงโอ้โห ตัวขาวเชะเลย
นี้ต้องมือสาว
ได้ขาวเชะเลย
สายคันไปคัน
ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่แล้วกินทีสองคัน
เอาสบายไป เดี๋ยวขยับใหม่ก่อน รู้แนวมันกินแล้ว
ตัวเท่ากันเลยเสมอกันเลยตัวจริง
ได้ รู้แนวมันกินแล้ว เอาครับ โดนครับ โดนครับ ไซส์400ไอ้เปลือกนิ่ม
หาตัวใหญ่ดีกว่า
จานเปลือกนิ่ม เอาแล้วโดนครับ
โดนอีกแล้ว เราไม่เห็นโดนเลย
ลงเบ็ดโดนแล้วครับ วิ่งลงเบ็ดเหลืออีกคันหนึ่ง โดนแล้วครับ
จำเป็นพ่อไปแล้ว
เขาใช้เบ็ดยี่ห้ออะไรอ่ะ โดนครับ
หรือเปล่า ยกมือหวักหวักมือเรียก ถ้ามามันจะซื้อ จ้อยโดนตะพึดเลย โดน
โดนแล้วครับ
ตายเลย
โดนครับ เนี่ยจะทำตัวเบ็ดนิดหน่อยไม่ได้ทำเลยเนี่ย เอากระทิงเหมือน สาครอีกแล้วเนี่ย เนี่ยสะบัดอย่างเงี้ยใช่เลยเนี่ยนี่ไง โอ้ เนี่ย ตาเลย
ไม่โดนกันบ่อยแท้ผมไม่เกียบกิ๊บเลยเนี่ย
โดนครับ
บอกไอ้นั้นได้หาแต่วัน5 โลถ้าได้ที่ได้จริงนะมั่งวันนี้
บ้าเลยอ่ะ
วางบ่อยนั้นได้คน5 โล ไอ้นาคุยทั่วอำเภอเลยนี่
คนละ2-3 พันโอ้โหพอคุยตายเลย
บอกจ้อย3,000 กว่านี่2,000 กว่า โอ้แล้วสองพ่อลูกก็หยอกใครเมื่อไหร่อ่ะเจ็บใครเป็นพูดอ่ะ สปีกัน
เดี๋ยวครับ
เลยก็เป็นทั้งอำเภอ ชอบซอย
โดนครับ
โดนครับแก
โดนจริงๆครับ
โดนแกจ้อย
จับปลากระทิงอยู่
จริงเว้ย
จับปลากระทิงอยู่
จ้อยโดนตะพุ
นี่ไง
ก็ยกเดินพ้นตอหน่อยไหว ติดหมดเลย ไปที่ตะกอนดีกว่าตะกอนทำตามหลุดแล้ว หลุดเลยทีเนี่ยสองตัว
เนี่ย โอ้โห
บึ้งเลยอ่ะ
มือสั่นนะเปล่า ต้องเข้า
นาทีวันเนี้ย
จาน
เข้าลงก่อนแล้วยกกุ้งหลุด
เข้าร่มก่อนนะเปล่า โดนครับ โดนครับ
นะ
โดน
โดนอีกแล้ว ผมไม่เงียบเลย
โดน
โอ้กับเสียงด้วย
เนี่ยไซส์เนี่ยสัก10 ตัวเนี่ย อีกสัก10 ตัวเนี่ยพอแล้ว
เนี่ยมันคิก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 แล้วมันก็ไปเลยเนี่ย
ดิกๆต้องปล่อยมันเดี่ยวไง มันเพิ่งจะมาจับ ปล่อยมันเดี่ยว พอมันเริ่มโน้มเราก็ยก มันก็โดนแล้ว กุ้งติดมันต้องโน้ม สีครับโดนนี่ครับเก็บเบ็ดจะย้ายหมายครับ จะย้ายหมายโดน ไปตามอาจารย์เถอะ
ปันไรโลแล้วมั้งแหละ
2 โลแล้ว
ผมไม่ได้กุ้ง
ผมลงผ่านแล้ว ไม่โลแล้ว ยังกินดีกว่าบ้านเราเยอะ สีครับไม่รู้โดนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไม่กล้าเหมาะ ตัวไม่โต ปลาเปล่าไม่รู้ โอ้กุ้งโดนครับ เพิ่งทิ้งเบ็ดไปคันสองคันเองครับ โอ้ยผมโดนกระทิงเหรือมั้งเนี่ย โอ้ยแหยงเขายังชั่ว แล้วก็โดนกระทิงขยงครับขยง ครับ น้ำมันนิ่งครับตกยากครับ ตอนนี้น้ำนิ่งตกยาก เยอะมาก
ไม่เรียนข้างเลย
ไงโดนแล้ว ก่อน ตัวใหญ่ ตะกี้หลุดไปตัวแล้ว ไม้แรกเลย นี่ไง ก่อน นี่ ไง
งมโคงหาบ่อนอยู่ได้ ไอ้ที่กุ้งกินไม่ตกกัน
เสือกหนีกุ้งไป หรือจาน เราสองคนหนีกุ้งไป เดี๋ยวครับ มันต้องลึกๆ ครับโดนครับ นู่นเปียงแมงไปตรงกลางนู่น อุ้ย โดนครับ โดนครับ โดนแล้วจาน นี่ไง โดนแล้ว กี่โมงแล้วเนี่ย ฮะ โอ้โหยังได้ชั่วโมงนึง ชั่วโมงไปหน้าบ้านนะ แน่ยังมาได้ตัวหนึ่ง เอาครับ จ้อยอลเวง Fishing Thailand ครับ วันนี้ขอปิดคลิปก่อนครับ นี่ครับ ดูกุ้งครับกุ้งรวมครับวันนี้ นะครับ FC ครับกุ้งรวมครับ กุ้งรวมวันนี้ครับ นะครับ ไซส์โตๆนั่นเลยครับ เอาครับลุงจ้อยอลเวง Fishing Thailand วันนี้ไปตกบางยางมาครับ วันนี้บางยางครับ นี่ครับ ผล กุ้งรวมครับวันนี้ครับ วันจันทร์ครับ โอเคครับพรุ่งนี้วันพระไม่ตกครับ เดี๋ยวดูหลังจากวันพระยังไม่รู้จะตกไม่ตกครับสวัสดีครับ